สวัสดีครับ ผมนายสุกฤษฏิ์ บัวเกตุ ปวส2กลุ่ม1ม6เลขที่ 20 นะครับ วันนี้จะมานำเสนอว่า PLC คืออะไรนะครับ และสำคัญอย่างไร PLC พัฒนามาจากกลยุทธ์ระดับองค์กรที่มุ่งเน้นให้องค์กรมีการปรับตัว ต่อกระแสการเปลี่ยนแปลงของสังคมนะครับ PLC ย่อมาจาก Professional Learning Community นะครับ ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ คือการร่วมมือร่วมใจกันของครู และผู้บริหารโรงเรียน และหน่วยงานการศึกษาที่เกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ จนเกิดเป็นวัฒนธรรมหรือชุมชนของการแลกเปลี่ยน การเรียนรู้ในโรงเรียน PLC สำคัญเพราะกิจกรรมนี้ช่วยให้ครู และเด็กมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน และแลกเปลี่ยนปัญหา และเรียนรู้ที่จะมองเห็นการปรับปรุง เปลี่ยนแปลงและพัฒนาการ และจัดการ และให้ความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ร่วมกันกับนักเรียนนะครับทำให้เกิดการพัฒนาการในนักเรียนนะครับ ดังนั้นจึงมีการพัฒนาแนวคิดขององค์กรการเรียนรู้ และต้องปรับประยุกต์ใช้ให้มีความสอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน เพื่อการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง พัฒนาการจัดการ และร่วมกันแก้ไขปัญหา เพื่อนำมาพัฒนาเด็กนักเรียนนะครับ ขอบคุณครับ